สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดต รถดำนานะครับ หลังจากที่ ได้ปรับเปลี่ยนในเรื่องขององศาใบแท็กตัวนี้นะครับ ปกติองศามันจะอยู่อย่างนี้นะครับ เก้าสิบ องศา เวลามันตะกุยเนี่ยมันจะลื่นนะครับ มันไม่ค่อยเกาะก็เลยปรับใหม่เป็น สิบห้า องศานะครับสำหรับตัวนี้ นะครับ แล้วก็ซี่ลวด ก็ได้ปรับใหม่นะครับ มาทำเป็นก้านเหมือนล้อแม็กครับตัวนี้ให้แข็งแรงขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเอาไปลุยจริงๆกลัวว่าซี่มันจะขาด ก็เลย ไหนๆก็ได้ทำแล้วนะครับ ก็เลย เปลี่ยนใหม่นะครับ ก็มีคอมเมนต์ถามว่าตัดทำไมก็เนี่ยครับ ที่ตัดก็คือเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ ผมก็มีการทดรอบอีกนะครับ เพื่อให้การควบคุมที่ง่ายขึ้น แล้วก็ได้พละกำลังที่ขึ้นมาอีกนะครับ ก็มาดูตรงนี้นะครับ นี่ครับ ปกติล้อเราจะอยู่ตรงนี้นะครับ คือรอบมัน รอบมันเร็วอะครับ ได้รอบเร็ว แต่ว่ากำลังมันน้อยนะครับ การควบคุมมันก็จะยากหน่อย เพราะว่าเราต้องคอย เลี้ยงคันเร่งนะครับ อันนี้เราก็สามารถเร่งสุดคันเร่งได้เลย แล้วก็รอบมันจะไม่เร็วเกินไปนะครับ ก็ รวมๆตอนนี้ระบบขับเคลื่อนก็น่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ตอนนี้ ครับ ก็เหลือระบบปักดำแล้ว แต่ก็ต้องดูก่อนนะครับว่า จะมีเวลาเอาไปทดลองก่อนไหม หรือว่าจะเอาไปลุยเลยนะครับ ถ้ามีเวลาก็อาจจะเอาไปลุยโคลนดูก่อนนะครับ ดูในเรื่อง การขับเคลื่อนก่อน ชุดหลังนี้ก็จะออกหมดนะ พวกล้อพวกนี้ไม่ได้ใส่ครับ จะเอาเฉพาะสกีตัวนี้ แล้วจะ balance น้ำหนักด้านหน้าให้เยอะขึ้นกว่าเดิม เพื่อที่จะไม่ให้มันกดข้างหลังมากเกินไปนะครับ แต่ลักษณะรถจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็คือให้ด้านหลังลงแตะพื้นนะครับ ตรงนั้น ด้านหน้าก็จะเชิดขึ้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็สามารถยกตัวรถยกขึ้นยกลงได้ด้วยระบบไฮดรอลิกไฟฟ้าตัวนี้นะครับ เป็นตัวควบคุมในการยกรถขึ้นยกยกยกลง นะครับ ส่วนหัวปักเราก็จะปรับใหม่แล้วจาก อ่าหกหัวแถวเดียวก็จะทำเป็นสองแถวนะครับ ฝั่งละสามหัวนะครับ ก็ประมาณนี้ครับรวมๆตอนนี้ก็ได้ระบบขับเคลื่อนแล้ว ต่อไปก็จะเป็นระบบ หัวปักดำนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการสไลด์ฐานหรือว่าการหมุนแปลงผมว่าจะดีไซน์ใหม่นะ อาจจะไม่ใช้สายสลิงดึงแบบนี้แล้วนะครับ ก็จะเอาออกหมดเลย การทำงานผมยังไม่ ประทับใจเท่าไหร่นะครับ ในเรื่องของสมรรถนะของการทำงาน นะครับ เนี่ยที่เป็นสาย ก็อาจจะไม่ใช้แล้ว เพราะว่าเวลาเรายกถาดหรือว่าเอาอะไรออกสายมันก็ติดต้องมาแกะอะไรยุ่งยาก ก็อาจจะทำเป็นปลั๊กระบบมอเตอร์สไลด์นะครับ เวลาถอดเราก็แค่ถอดปลั๊กออกแล้วก็ยกถาดอย่างเงี้ยครับ ยกออกไปได้เลย ไม่ต้องมาคอยแกะนู่นนี่นั่นออกนะครับ ส่วนแปลงระบบแปลงก็จะทำเป็นอีกระบบหนึ่งก็คือ ให้เป็นระบบสไลด์นะครับ วงล้อนะครับเป็นล้อสไลด์ สไลด์ขึ้นแล้วให้แปรงมันหมุนนะครับจังหวะ เพราะว่าผมสังเกตแล้วแปรงมันไม่จำเป็นต้องหมุนเยอะครับแค่หมุนแค่รอบเดียวหรือครึ่งรอบก็พอแล้วแค่ให้ดึงก้าลงมาแค่นั้นพอไม่ต้องไปหมุนเยอะหมุนเยอะมันจะปั่นลากก้า ให้ไปติดกับแปรงแล้วทีนี้ก้ามันสไลด์ไม่ไปติดนะครับก็จะเจอปัญหาตรงนี้อีก นะครับก็แนวทางก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการแก้ไขในๆก็ได้ทำแล้วผมก็เลยทำหลายจุดเลยตอนนี้ก็ เหมือนกับทำรถใหม่ทั้งคันนะครับพูดง่ายๆตอนนี้ก็เหลือเฉพาะชุดโครงสร้างชุดมอเตอร์พวกนี้ที่ยังไม่ได้ปรับเปลี่ยน นอกนั้นก็เปลี่ยนใหม่หมดเลย นะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับวันนี้มาอัปเดตให้ดูกันเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ฝากเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ